มีซีโฟปะ
ไม่มี
ซีโฟไปปลาซอฟบอล
ไป รถ
ตายเฉย เฮียนอนเลย
ล้ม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  เออ
จากไหน ซี เค บี ไม่สัตว์
ไป
อันนี้ไม่โดน
อย่างนี้ว่ะ
What's up? มีจริงด้วยเฮีย
เฮ้ยเลเซอร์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 
ไงไง
โอ้โห
ข้างบนมีนะ
ข้างบนมี
Oh shit.
เฮียสองตัว มันตีมันจอกกู
โดนโดนซ้าย
เฮียเฮียเฮียมันอยู่นี่แหละ
โดนเห็นมึงไงเฮีย
ตายไป ไปเอ
สองไปเลยมันสู้มันไม่ได้หรอกวิ่งรูดเลยจอห์นวิกอะ ไอ้แชมป์ แทบแล้วปังปังปังไอ้
แต่เอเอ ให้มันปรับเมาส์ก่อนปรับอะไร
ขอร้องเดี๋ยวมันก็เด้งอีกเร็วๆรีบปรับ
เออรีบปรับรีบปรับผมรีบ
รู้จัก คิว อี เปล่า คิว อี เปล่าเลนซ้ายเลนขวา
เออมัน คิว อี ได้นะเว้ย
อ้วกพอดี
คิว อี ได้ตลกว่ะ
อยู่หน้าอยู่หน้า ต้องเข้าละ
ไอ้เหี้ยใครยิงกูไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
มาสี่มาแล้วมาสี่มาแล้ว
โอ้ยสองทางสองทาง
What?
เฮ้ย
กูเลย
Hello there.
เฮ้ยได้เอ๋เลย ใครเล่นกล้องวะข้างๆกูเลยเนี่ย
โดนเช็คไปกัน
เฮ้ยพวกมึงหยุดปลากระติกก่อน
โอ้คาเมล่า
แพนแพนแล้วแพนแล้ว
มาดิมากูดิ เข้ามาเข้ามา ไอ้ยิงกู
กูต้องยิง
ไปรอมาหากี้มา
นี่นี่มาสี่
โอ้ย ตัวนี้อะไรระเบิดเหรอ จ่อนะ
ตายแล้วสิตายแล้ว
นี่นี่ที่ที่ที่มาสี่ ที่นี่เลย
วนกันวนกันวน
ตาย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 
อยู่นี่อยู่นี่นี่มาสี่
ตายตาย
The defuser is no longer in your possession.
มันติดโลจัดเลย
รา
เมื่อกี้แหละ
โอ้ตาย
เข้า เอเข้ามา
ที่เข้ามาแล้วไอ้ที่แอดแอด ตกใจอ่ะ
ก็โดนล้อมมึงอ่ะ
อีกไซด์นึงเข้าแล้วนะอีกไซด์นึงเข้าแล้วนะ แอด ซ้าย
ตัวหนึ่งได้ซ้ายซ้ายซ้าย
ซ้าย
ตัวแตกสองอ่ะอยู่ข้างนอกหมดเลยชั้นสองชั้นสองเข้า
โดนกู
นั่นนะ
ล้มขึ้นไปชั้นสองลอง
เจ็ดเคกูเราอยู่ หมายแต่
อยู่อยู่อยู่ซ้ายอยู่เลย อยู่หน้ามึง
เฮ้ยตีสัตว์
เฮ้ยช่วยช่วยห้องด้วยช่วยบี
กูอะโดนเยอะมาก
ช่วยเอด้วย อีซ้ายชิดนะ ยี่ไม่ได้ล้มซ้ำดิซ้ำ
มันล้มเหรอใช่ไหม
เคลียร์แล้วเคลียร์แล้ว
ไม่ล้มไม่ล้ม ไม่ตาย
ตายหนึ่ง
แอดบน
ไม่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 
เอาว่ะ